ก็ขอเจริญพรผู้ฟังทางบ้านทุกๆท่าน แล้วก็แฟนเพจธรรมะดีๆทุกๆคน วันนี้อาตมาภาพจะได้นำเรื่องราวในพระไตรปิฎกเป็นเรื่องของเศรษฐีท่านหนึ่ง นามว่าอนันทเศรษฐี ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะที่น่าสนใจเกี่ยวกับความตระหนี่ทำให้ยากจน เรื่องก็มีอยู่ว่าในสมัยนั้นเนี่ยพระบรมศาสดาทรงประทับที่กรุงสาวัตถีวัดพระเชตวัน พระองค์เนี่ยทรงปรารภเรื่องของอนันทเศรษฐี อนันทเศรษฐีเนี่ยถือว่าเป็นเศรษฐีผู้มีทรัพย์มั่งคั่งในพระนครเลยทีเดียว ในพระคัมภีร์กล่าวว่าท่านเศรษฐีเนี่ยมีทรัพย์ถึง 80 โกฏ 80 โกฏเนี่ยก็คือ 800 ล้านนะถือว่ามีทรัพย์มากเลยทีเดียว แต่ว่าอุปนิสัยของเศรษฐีเนี่ยเป็นคนตระหนี่หวงแหนทรัพย์ แล้วก็ไม่เคยให้ทานด้วยตัวเอง เป็นคนที่ชอบสอนบุตรหลานของตัวเองว่าอย่า ทำทานเลย การทำทานนั้นเนี่ยจะทำให้ทรัพย์เนี่ยสิ้นเปลืองไป ท่านเศรษฐีเนี่ย กระทำการอย่างนี้เนี่ยก็คือเป็นคนตระหนี่มากๆ และเป็นคนที่สอนไม่ให้คนทำทานอย่างนี้เนี่ยตลอดชีวิต เมื่อท่านเศรษฐีเนี่ยได้ ละจากโลกไป เมื่อความตระหนี่ของท่านเศรษฐีเนี่ยควบคุมใจของเศรษฐีจนมืดดำแล้วเนี่ยทำให้ชนกกรรมนำพาไปเกิดเป็นลูกของหญิงจัณฑาลในหมู่บ้านของคนขอทาน ในสมัยนั้นเนี่ยมีหมู่บ้านขอทานนะมีคนขอทานเนี่ยจำนวนประมาณ 1,000 ทุกวันเนี่ยหมู่บ้านขอทานก็จะไปทำมาหากินโดยการขอทานนั่นเองตามที่ต่างๆ แต่ว่าในวันที่อนันทเศรษฐีเนี่ยไปบังเกิดในครรภ์ของหญิงจัณฑาลนั้นเนี่ยกลับปรากฏว่าคนขอทานทั้งหลายเนี่ยไม่สามารถขอทานได้เลย หัวหน้าคนขอทานจึงคิดว่าคนในหมู่บ้านของเราจะมีคนกาลกินีเป็นแน่ จึงแบ่งคนขอทานทั้งหมดเนี่ยแบ่งเป็นสองกลุ่ม เมื่อคนทั้งสองกลุ่มนี้เนี่ยไปขอทานในที่ใดก็ตามนะจะเกิดเหตุปรากฏอีกว่ากลุ่มไหน ที่แม่ของอนันทเศรษฐีเนี่ยไปขอทานด้วยเนี่ยจะเป็นวันที่ขอทานไม่ได้เช่นกัน จนทำให้หมู่ชนทั้งหลายเนี่ยได้แบ่งกลุ่มของคนขอทานเหล่านี้เนี่ยไปอย่างละครึ่งอีกนะจาก 1,000 ก็เป็น 500 250 แล้วก็ลดหลั่นลงไปเรื่อยๆ จน เหลือแค่แม่ของอนันทเศรษฐี เมื่อชนทั้งหลายเนี่ยรู้แล้วว่าแม่ของอนันทเศรษฐีเนี่ย เป็นกาลกินี จึงขับไล่ออกจากกลุ่ม แม่ของอนันทเศรษฐีเนี่ยเมื่อถูกขับไล่ออกจากกลุ่มแล้วเนี่ยก็ได้เดินทางไปขอทานในถิ่นต่างๆ แต่ว่าด้วยวิบากกรรมที่ลูกชายเป็นผู้มีความตระหนี่มากเนี่ยทำให้ขอทานนะได้บ้างไม่ได้บ้าง แล้วก็อดอดอยากอยาก เมื่อความอดอดอยากอยากนั้นเนี่ย กิน ก็ไม่ค่อยอิ่ม ท้องเนี่ยก็โตขึ้นเรื่อยๆ จนวันที่ หนูน้อยอดีตอนันทเศรษฐีเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่ารูปร่างเนี่ย ด้วยเหตุที่ว่าแม่ของ ทารกเนี่ย ไม่ได้กินอิ่มหนำสำราญทารกจึงมีรูปร่างที่พิกลพิการไม่สมประกอบใน อวัยวะทั้งปวง ในวันไหนก็ตามนะที่แม่ของอนันทเศรษฐีเนี่ยนำเด็กไปด้วยเนี่ยวันนั้นจะขอทานไม่ค่อยจะได้หรือไม่ได้เลย จึง คิดว่าถ้านำลูกของตัวเองไปด้วยเนี่ยจะทำให้อดตายทั้งแม่ทั้งลูกก็เป็นได้ จึงได้นำลูกของตัวเองเนี่ย วางไว้ที่พักแล้วก็ไปขอทานด้วยตนเองหญิงนางนั้นเนี่ยก็อาศัยการกระทำอย่างนี้เนี่ยจน หนูน้อยเนี่ยเริ่มเจริญวัยจนพอที่จะเดินขอทานด้วยตัวเองได้ แม่ของเด็กน้อยนี้ก็ได้กล่าวกับลูกน้อยของตนว่าลูกเอ้ยตั้งแต่ลูกมาอยู่ในครรภ์ของแม่เนี่ยแม่เนี่ยได้รับความทุกขเวทนาเป็นอย่างมาก ถ้าเราจะอยู่ด้วยกันเนี่ยสงสัย ไม่คนใดคนหนึ่งเนี่ยจะต้องอดตายเป็นแน่ บัดนี้เนี่ยลูกก็สามารถที่จะขอทานด้วยตัวเองได้แล้ว ขอให้ลูกเนี่ย ได้นำกระเบื้องแล้วก็ไปขอทานด้วยตนเองเถิดนับตั้งแต่นั้นมานะ หนูน้อยก็ได้ไปขอทานในเมืองต่างๆแต่ว่าไม่มีคนที่จะให้ทานเลยเพราะว่าหนึ่งก็ด้วยแรงกรรมสองก็เนื่องด้วยรูปร่างที่อัปลักษณ์เหลือเกิน จึงทำให้ใครก็ตามเนี่ยกลัวแล้วก็ไม่กล้าที่จะเข้าใกล้เด็กน้อยคนนี้หนูน้อยก็เดินขอทานมาเรื่อยๆนะจนมาถึงบ้านของลูกชายของตนเองก็จำได้ว่านี้คือบ้านของเรานี้ก็คือบุตรของเราก็เลยลืมตัวไปว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่อนันทเศรษฐีแต่ความรู้สึกนึกคิดและก็ดวงวิญญาณเนี่ยยังคุ้นเคยว่าตัวเองเนี่ยเป็นเศรษฐีเก่าก็ได้เดินไปยังบ้านของลูกของตนคือท่าน มูลเศรษฐีนั่นเองในขณะนั้นเนี่ยท่านมูลเศรษฐีเนี่ยจำบิดาของท่านไม่ได้เพราะว่ารูปร่างเนี่ยไม่ได้เหมือนเดิมอยู่อัตภาพใหม่อยู่ในบอดี้ใหม่แล้วเนี่ยลูกของตัวเองก็จำไม่ได้จึงให้บริวารเนี่ยจับหนูน้อยไปโยนที่กองหยักเยื่อนะกองขยะนั่นเองในขณะนั้นนั่นเองพระบรมศาสดาแล้วก็พระอานนท์ได้เสด็จมาบิณฑบาตณหมู่บ้านแห่งนั้นนั่นเองพระพุทธองค์เนี่ยเมื่อเห็นหนูน้อยอดีตของอนันทเศรษฐีเนี่ยก็ทรงทราบเลยว่า นี้เนี่ยเป็นอนันทเศรษฐี พระองค์จึงทรงแย้มพระโอษฐ์เมื่อพระพุทธองค์เนี่ยทรงแย้มพระโอษฐ์เนี่ย จะปรากฏเหตุการณ์อย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับฟ้าแลบในขณะนั้นเนี่ยพระอานนท์เมื่อได้เห็นเหตุการณ์ที่พระบรมศาสดาเนี่ยทรงแย้มพระโอษฐ์จึงได้ทูลถามว่า พระพุทธองค์เนี่ยทรงแย้มพระโอษฐ์ด้วยเพราะเหตุอะไร พระพุทธองค์จึงตรัสถามพระอานนท์ว่าอานนท์เธอเนี่ยเห็นอนันทเศรษฐีหรือไม่พระอานนท์ได้ทูลตอบว่าอนันทเศรษฐีเนี่ยได้ตายไปแล้วไม่ใช่หรือพระเจ้าข้าใช่แล้วอานนท์อนันทเศรษฐีเนี่ยได้ตายไปแล้วแต่เธอเนี่ยเห็นเด็กน้อยอัปลักษณ์คนนั้นหรือไม่ เห็นพระเจ้าค่ะ นั่นแหละคืออนันทเศรษฐีอานนท์พระพุทธองค์ก็ทรงเมตตานะทรงเมตตาแล้วก็ได้พาเด็กน้อยคนนั้นเนี่ยไปที่บ้านของมูลเศรษฐีผู้เป็น บุตรชายของท่านอนันทเศรษฐีนั่นเอง เมื่อพระบรมศาสดาเนี่ยได้เสด็จไปถึงบ้านของมูลเศรษฐีพระองค์ก็ทรงตรัสเล่าเรื่องนะให้แก่ ท่านมูลเศรษฐีฟังว่าท่านเศรษฐี หนูน้อยคนนี้เนี่ย คืออดีตอนันทเศรษฐีผู้เป็นบิดาของท่าน เมื่อมูลเศรษฐีได้ฟังจากพระบรมศาสดาแล้วเนี่ยก็ไม่เชื่อเพราะว่าบิดาของตนนั้นเนี่ยเป็นผู้มีความสง่าผ่าเผยจึงทูลตอบพระบรมศาสดาไปว่าใช่หรือพระเจ้าค่ะ บิดาของข้าพระองค์นั้นเนี่ย เป็นผู้มีความสง่าเป็นผู้องอาจ เป็นผู้มีทรัพย์เป็นผู้บริบูรณ์ทั้งรูปสมบัติและคุณสมบัติทั้งปวงแต่ว่าหนูน้อยคนนี้เนี่ยเป็นผู้อัปลักษณ์เป็นผู้ด้อยเป็นผู้ยากไร้เป็นผู้ไม่สมบูรณ์ด้วยคุณทั้งปวงพระบรมศาสดาจึงตรัสต่อไปว่า จริงอย่างที่ท่านว่า บิดาของท่านนั้นเนี่ยเป็นผู้มีความสง่า เป็นผู้มีทรัพย์มากเป็นผู้สมบูรณ์แล้วด้วยคุณลักษณะทั้งปวง แต่ว่าท่านเศรษฐีนั้นเนี่ยเป็นผู้มีความตระหนี่ไม่ให้ทานด้วยตนเองแล้วก็ห้ามผู้อื่นไม่ให้ทำทานด้วยจึงทำให้วิบากนั้นเนี่ย ให้ท่านมาบังเกิดในลูกของหญิงจัณฑาลเป็นคนขอทานในหมู่บ้านของคนขอทานนั้นนั่นเอง ท่านเศรษฐีจึง ใคร่ที่อยากจะทดลองว่าเด็กคนนี้เนี่ยเป็นบิดาของท่านจริงหรือไม่ จึงทูลถาม กุศโลบายจากพระบรมศาสดาว่าตนเนี่ยจะกระทำเช่นไร พระบรมศาสดาจึงตรัสอุบายแก่ท่านเศรษฐีว่าท่านเศรษฐีท่านจงดูแลเด็กคนนี้ให้ดีให้อาบน้ำและป้อนข้าวและกล่าวด้วยวาจาอันเป็นที่รักและให้ถามขุมทรัพย์ที่ท่านอนันทเศรษฐีเนี่ยได้ฝังเอาไว้จากนั้นเนี่ยพระบรมศาสดาก็ได้ลาท่านเศรษฐีเนี่ยกลับไปที่วัดในส่วนของท่านเศรษฐีนั้นเนี่ยก็ได้ ทำตามที่พระบรมศาสดาเนี่ยทรงแนะนำเอาไว้ เศรษฐีก็ให้บริวารนี่แหละได้นำเด็กน้อยคนนี้เนี่ยอาบน้ำในที่ที่ท่านเศรษฐีได้อาบน้ำ แล้วก็ให้แต่งตัวด้วยอาภรณ์ของเศรษฐีแล้วก็ทำการบำรุงเลี้ยงเป็นอย่างดีแล้วก็ถามเด็กน้อยคนนั้นว่าพ่ออนันทเศรษฐีพ่อเนี่ยได้นำขุมสมบัติเนี่ยฝังไว้ที่ใดเมื่อหนูน้อยเนี่ยได้รับการต้อนรับดูแลเลี้ยงดูเป็นอย่างดีแล้วก็มีอาการที่สบายใจได้บอกตำแหน่งแก่ท่าน มูลเศรษฐีเมื่อท่านเศรษฐีเนี่ยได้ไปขุดสมบัติต่างๆก็พบสมบัตินั้นจริงๆจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยท่านมูลเศรษฐีก็ได้เชื่อเรื่องผลและก็วิบากในการทำทานต่างๆว่าการทำทานนั้นย่อมมีผลแต่ในส่วนของความตระหนี่นั้นทำให้ยากจนนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเนี่ยท่านเศรษฐีก็มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาแล้วก็หมั่นในการสั่งสมทานกุศลต่างๆในเรื่องนี้ก็ให้ข้อคิดแก่พวกเราทุกๆคนนะว่าการให้ทานเนี่ยเป็นทางมาแห่งทรัพย์แต่ความตระหนี่นั้น เป็นทางมาแห่งการ ขับไล่แห่งทรัพย์ ก็คือ ความยากจนนั่นเองนอกจากยากจนด้วยตนเองแล้วเนี่ย ทำให้คนรอบข้างเนี่ยลำบากไปด้วยแล้วก็ ทำให้ตัวเองเนี่ยมีรูปร่างที่ไม่งดงามแล้วก็อยู่ในตระกูลที่ต่ำต้อยนั่นเอง ก็ เป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับพวกเราทุกๆคนเนาะ ว่าควรที่จะ หมั่นในการสั่งสมบุญเพื่อเราจะได้ไม่กลายเป็นคนยากจนดุจเดียวกับท่านอนันทเศรษฐีในเรื่องนี้ วันนี้ก็สมควรแก่เวลาอาตมาก็ขอเจริญพรถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจธรรมะดีๆวันนี้ก็ขอเจริญพร